แต่ปลาค่อใส่นี่แหละครับ โอ้ ไปไป ทางนี้ติดบ่ ร้อน ปลาค่อน้อยอะ มาเข้ากับมวล
นี่พี่
โอ้ พี่ โอ้ นี่ สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง มื้อนี้มายามเบ็ดครับ มาใส่เบ็ดปลา ก็ตอนใส่บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ ออกมายามยังมาถ่ายเบิ่งครับ เบ็ดบ่หลายหลังนะครับ 10 กว่าหลัง เกือบ 20 หลังนี่แหละ ก้นขี้กระเดียนได้หน่อยครับ เลยได้ใส่หน่อย เบ็ดกล้องปลานะครับเนาะ เบิ่ง
โอ้ย องครักษ์อะไร
ดึงขึ้นมาเบิ่งดู ดึง ถอดขึ้นมาเลย จั่งบ่หัก
ร้อน
อ๋อ ร้อนแล้ว
นี่ก็ร้อนได้
นั่งได้ร้อนเสียบขึ้นไว้รถเนี่ย ใส่เงี้ย เก็บบักหอยไปนำ หาปลาใส่ยามเบ็ดไปนำครับ
โอ้โห
นี่หลังหนึ่งนะ นี่หลังหนึ่ง ดึงขึ้นมาเบิ่ง ร้อนละเสียบไว้ เออ ตั้งเสียบไว้รถ
ขาด
โอ้ แสดงว่า โอ้ หลังนี้ขาด หลังนี้ใส่เดือนใหญ่เด้เนี่ย เอาตัวใดขาดก็เอาไว้ ไปแล้วน้ำปลาเนี่ย นี่ นี่หลังหนึ่งนะ
ไหน
นี่ นี่ โอ้ ขาด
ติด
ดึงขึ้นมา
ดึง
ค่อยดึงขึ้นมา แม่นบ่ล่ะ
อีหลี
ใส่ตัวปลาอยู่นี่ โอ้ นั่นขาวไอ้แค่อยู่เดียว ปลาค่อน้อยครับ ค่อยๆ จับตรงนั้นละ
เอาคือแข็งล่ะ ติดตะเวนได้นี่
โอ้ เขาก็ใส่ 5 โมง เอาขึ้นมาได้บ่ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ ปลาค่อน้อยอ่ะ
อ๋อ มันกินเลิก
เออ ตัวจำคอ
แม่นหยังล่ะมันผู้มา
เปลี่ยนเหยื่อเด้อครับ เอาลงกาว่าเหยื่อมันลงฮอดดิน เออ เสียบแน่นๆ เด้อ ปลาค่อใหญ่ดึงไปเด้อ
โอ้ย อันองครักษ์ก็ได้ เอาองครักษ์มานำเลย
เปลี่ยนเหยื่อนะครับ อันใส่เดือนเบิดแล้ว อันนี้เอาเป็นปลาหมึกแห้งครับ ใส่นั่งๆ ปลาหมึก ปลาหมึก นี่ครับ ไปซื้อปลาหมึกแห้งมา ปลาก็กินหมาก็กินครับ นี่ครับเห็ดแม่นั่น เอาคุยใส่เลยนะ ใส่เลย เอาลงใส่นี่เนี่ยแม่คันแท้นี่ผ่านเที่ยวฟัง
นี่วะ
แม่นบ่ต้องไปเลิก
โก้ถอยลูกถอย
จักปลาหรือหมาล่ะสิมาตีนเบ็ดครับมันนำกินอัน
นั่งคิดว่ามัน
นี่หลังนี่ยามแล้วบ่นี่
บ่
เอาเบิ่งดู
โก้อย่าไปด้วยลูก โก้หลีกทางแม่ที่ล่ะ
บ่หลบทางพร้อมได้อบัดนี้ <laughs> มาเข้ากับมวล
โอ้ติดนี่เลยพี่
โอ้พี่ โอ้นี่ โอ้ติดจนโอ้แตะส่วงมีแต่คนหน่อยดีจัง ใส่เบ็ดมือแหลกเลยครับของปี
เอ้ยอันนั้นโพด อันโดนปล่อยเฮาปล่อยโดนโพด
ก็ข้าวเดียวเนี่ยเขาเมื่อ6 โมงแล้วได้ใส่แล้ว
เนาะ
เอาเดี๋ยวปลด ปลาคนหน่อยอีกแล้วครับนะ
ปลาคอน้อย โอ้ย
ค่อยๆดึงมันจะขาด
คือหมุน
ระวังถึกหมากเบ็ดเด้อ
ใส่ละ ใส่เอ็น
แต่ปลาคอใส่นี่ไปพี่น้อง
เออยังหน่อยอยู่ จักหน่อย นี่ก็นะคือ
จะใส่เดียวกันครับ ว่ามันคอกเดียวกัน มาเจอมือแรกมาลองเบิ่งนี่ครับมันสีคือบ่นะมาลองเบิ่งใส่ปลา เสียงปลาดินครับนี่อยู่มุมนี้ว่า ผมฟ้าวเรียนมา นี่เบ็ดหลังหนึ่ง โอ้คือบ่คือเงียบจ้ะพี่น้อง มันดิ้นอีหยังสั่นใส่เบิ่งดูเงียยังบ่ โอ้เบ็ดขาดครับ เบ็ดขาดอีกแล้วเอ็นเก่าแตะปีไก่นี่ครับ ส่วนอยู่ปลายมือผมโอ้บ่ทา มือมาลองเชิงเบิ่งได้นี่ครับ ที่ได้เฮ็ดเบ็ดใหม่ครับ ดิ้นตามอยู่ผมฝ่าวแลนมาเบิ่ง อ๋อมันขาดสองหลังแล้วครับ อันนี้เหยื่อปลาหมึกแล้วครับตอนนี้เป็นเหยื่อเบื้องแห้งเบิดแล้ว ส่วนหลังโอ้คุณครับคุณเห็นบ่คุณ เหยื่อก็ เป็ดอยู่ทึ่งๆปลาหมึก มันปลาหมึกมันฝุ่งขึ้นไปทึ่งนะ มันดีดขึ้นไป ปลายังเนาะดึงปลาคอหน่อยอีกบ่ครับ นี่หลังนึง โอ้ บักหอย หลังนี้บักหอยมาลุ่ม โอ้ บ่ท่า บ่ท่า เอาใส่ทางพี้ดีกว่า เปลี่ยนฝั่งดีกว่า <laughs> บักหอยลุ่มสี่ห้าหน่วย โอ้ย ตก ตก ตกน้ำ <laughs> เหมือนกันแท้ โอ้ แต่เสียดายหลังมันหลุด จักแม่นปลาอีหยัง ตัวหลังมันขาด ตัวหลังมันหลุดไปทางนี้ครับ หลังมันขาด จักปลาอีหยัง ว่าเสียดายเนาะ สวัสดีตอนยามมื้อเช้าครับพี่น้อง มาบ้านมายามเบ็ดนะครับ เช้า เมื่อคืนนี่ปลาค่อน้อยสามตัว โอ้ หลังนี่หลอน มันติดปลาค่อเนาะ เฮ้ยครับ ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อคืนหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตายเหมือนเดิม โอ้ย หลังนี้กะหลอน โอ้ หลังนี้เป็นจั่งใดน้อยเนาะ คือพันกอเขา ยังบ่นอปลาเนาะ หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี้ปลาหลุด พันใส่ต้นเขาใส่หญ้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ หล่อนหลายหลังแล้วครับ หลังนี้ก็หล่อน โอ้ แสดงว่าเอาไว้ยามมื้อเช้านี่มันบ่ได้เนาะครับเนาะ มันต้องหายะ หรือปลาหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินเนาะ เหลือสามหลังครับ โอ้ มันบ่ท่าเนาะครับเนาะ ไว้ฮอดยามมื้อเช้านี่บ่ค่อยอันนั้นเลย มึงเด้อ หล่อนอีกแล้ว ตัดหญ้าไว้ใส่เบ็ดก็ได้ครับนี่ ตัดหญ้าคันแทไว้ หลังนี้คือตีงอีหยังเนาะ หลังนี้ยังมีหยังติดอยู่เด้อครับนี่ โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ใช่ละ ของเสียน้องพัน โอ้ สายเอ็นก็จนสิขาด แต่ปลาค่อใส่นี่แหละครับ โอ้ ไป ไป บ่ครับ มีแต่ปลาค่อใส่นี่ เมื่อคืนนี่ใส่น้อยกว่านี้ เมื่อคืนนี่มีแต่ตัวน้อยๆกว่านี้ไหม เออ แม่นๆ ตัวน้อยกว่านี้ครับ บ่แม่นใส่นี่ แล้วตัวนี้ใหญ่สุดแล้วนี่ มันตัวนี้ก็เกือบขาดแล้วครับ สายเอ็น มันเป็นเอ็นเก่า ยามเบิดแล้วครับ ครบแล้วคู่หลังแล้วมัน โอ้ สรุปว่าเช้านี้ได้ปลาสองตัว ได้ปลาตายตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเป็นตัวหนึ่งครับ มีแต่ปลาค่อครับกิน จากหัวค่ำนั่นผมใส่เหยื่อไส้เดือน แต่ว่ามายามกลางคืนรอบแรกแล้ว เอาเป็นปลาหมึกแห้งครับ นี่แหละบรรยากาศครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่มารับชมคลิปครับ มาลองเบิ่งซื่อๆดอกครับ ว่ามันสิหมานบ่หมาน ว่ามันสิตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่ เลยลองใส่เทื่อแรกเบิ่งซื่อๆครับ 10 กว่าหลัง เกือบ 20 หลัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปในนำปลาค่อน้อยนี่ครับ สวัสดีครับ